ครับ สวัสดีครับ ผมสุภชัยนาดีครับผม ชื่อเล่นชื่อไมค์ครับ จบปริญญาตรีครับผม สาขาการจัดการอุตสาหกรรมครับ ปัจจุบันก็ทำงานต่อจากที่บ้านครับ เกี่ยวกับซื้อขายพลาสติกทุกชนิดครับผม
สวัสดีค่ะ พัชรพรปานานนท์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเกดนะคะ จบปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ สาขาวิศวกรรมกระบวนการชีวภาพค่ะ ปัจจุบันทำงานที่เดียวกับเจ้าบ่าวค่ะ เพื่อนเขาค่ะเป็นรุ่นน้องหนู แล้วทีนี้ก็โพสต์รูป แต่หนูก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือรูปอะไร หนูเห็นรุ่นน้องโพสต์หนูก็กดไลค์ไป
คือเพื่อนมาให้ไป birthday วันเกิด ทีนี้ก็ เขาก็เห็นเขามากดไลค์รูป ผมก็เลยไปกดเข้าไปดูหน้าเฟซเขา ก็เลยมาเห็นว่าเอ่อเรียนที่เดียวกัน เออเขาก็ดูน่ารักดีไงครับ ผมเขาสีทองพี่ รู้สึกว่ามัน สวยดี ตรงใจดีครับ
ส่องค่ะ โอ้กล้ามมาอะไรมา โหตรงสเปคสุดๆค่ะ แล้วสักพักหนึ่งเขาก็กดไลค์มาแบบบ้าคลั่งค่ะ
สักพักก็เลยทักไปคุยดีกว่า เงี้ยพี่จุดเริ่มต้นก็ประมาณนี้ครับ
ก็จังหวะฝึกงานพอดีกำลังเหงาเหงาเพื่อนก็ไม่มาอยู่คนเดียวออกมาแบบว้าเหวเลยค่ะ
เขามีเวลาพักเที่ยงครับ ก็เลยชวนเขาไปกินข้าวทุกทุกเที่ยงเลย
เขาเป็นคนที่ทัศนคติดีมากนะคะ
ตรงปก ผมทอง เดินออกมาจากโรงงานนี่ออร่าเลยครับ ผมเรียนเสร็จก็บางทีเลิกบ่ายโมงก็ไปหาเขาที่นครปฐม ครับ ประมาณสักทุ่มสองทุ่มก็กลับบ้าน ก็เป็นยังไงพี่ทุกวัน
ก็คือกินข้าว นัดไปกินข้าว กินข้าว ดูหนัง กินข้าว อยู่แค่เนี้ยค่ะ ใช่ค่ะ คุยกันประมาณปีกว่าๆค่ะ แล้วก็เริ่มตกลงเป็นแฟน
ตอนนั้นน่าจะนั่งเรียนคอมอยู่ครับ แล้วก็ ทักไปขอเขาเป็นแฟน ใช่ไหมวะ ใช่เลย
หนูอะจำได้ว่าเขาขอเป็นแฟนในรถ ใช่ คิดว่าในรถนะคะ เพราะว่านานมากมาก <laughs>
นิสัยก็ นิสัยดีครับ เป็นคนที่ คอยทำให้ผมกระตือรือร้น แบบว่า สิ่งที่ควรทำก็ให้ทำ บางทีผมก็ ขี้เกียจไงครับ
อืม เขาเป็นคนที่ ตลกค่ะ ตลกเวลาอยู่กับคนที่สนิท แต่ว่าถ้าเกิดอยู่กับคนที่ไม่สนิทก็คือจะไม่พูดอะไรเลย นั่งนิ่งๆไม่พูดอะไรเลย เขาก็เป็นคนที่มีมุมมองทัศนคติเชิงบวกที่แปลกๆ มันทำให้หนูคิดว่าแบบ เอ้าปัญหานี้มันแก้แบบนี้ก็ได้นี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูว่ามันมันมันโอเคค่ะ
เขาหัวร้อนง่ายเลยชอบแหย่เขาเล่น พอแหย่ไปแหย่มาก็ ตีกัน <laughs> ครับ
แบบเอาเอาเรื่องง่ายๆเลยว่า หนูซื้อไปซื้อของ ไปซื้อของไปซื้อเสื้อผ้าด้วยความผู้หญิงอะเนาะมันก็อยากได้อยากดูนู่นดูนี่ตัดสินใจก่อนนู่นนี่นั่นก็จะหงุดหงิด แล้วทีนี้หนูก็เริ่มแบบหงุดหงิดแล้วกลับไปบ้านหนูก็หงุดหงิดเลยบอกแม่เลยเนี่ยแม่เป็นงี้เป็นงี้ นางกลับไปบอกแม่ว่า อืมแม่ไม่ใช่หรอกแม่ อืมเปล่าเลยไม่มีอะไรเลยไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเลยแต่ในรถนี่คือแบบ เหมือนภูเขาไฟระเบิดนะคะนั่นแหละค่ะประมาณนั้น จริงๆหนูมีเรื่องจะบอกทุกคนนะคะว่าจริงๆแล้วพวกเรามีลูกด้วยกันแล้วหนึ่งคนค่ะ ชื่อมอคค่าค่ะ
ก็เราก็ไปรับลูกหมามาเลี้ยงครับ ก็ตั้งชื่อให้มันว่ามอคค่า มันก็ทำให้รู้สึกว่าเชื่อมสัมพันธ์กันระหว่างผมกับ เกตมากขึ้น แล้วก็ กับ กับแม่ของเกตมากขึ้น รู้สึกว่าทำให้แบบ เหมือนแบบสบายใจครับ มีเหมือนจุดเป็นจุดเชื่อมกันนะครับ ตอนไปซื้อแหวนก็ลังเลว่าพอกลัวซื้อมาแล้วจะใส่ไม่ได้ครับ แต่เคย เคยจำได้ว่าตอน ตอนไปส่งเขาเคยเห็นเขาถอดแหวนทองไว้ ก็เลยไปแอบใส่แหวนเขามาใส่นิ้วก้อยผม จำได้ว่ามันใส่นิ้วก้อยผมได้พอดี ตอนไปซื้อก็เลยลองด้วยนิ้วก้อยตัวเองครับ ทีนี้พอซื้อมาก็ จะเซอร์ไพรส์แต่ก็เคยคิดแล้วว่าเซอร์ไพรส์แล้วมันโดนจับได้ตลอดครับ ขอแต่งงานก็เลยว่าไม่เซอร์ไพรส์แล้ว ก็ยื่นให้เฉยๆ <laughs> ครับ ก็ถามว่าแต่งงานกันไหม เขาก็ตอบตกลงครับ แล้วเขาก็ร้องไห้
ร้องไห้เลยค่ะ ทำไมไม่มีเซอร์ไพรส์ ร้องไห้เลยไม่ได้ดีใจนะทำไมไม่มีเซอร์ไพรส์หนูเสียใจมากแต่หนูก็แต่งค่ะเพราะหนูรักเขา
ก็คบกันมานานอยู่ครับ แล้วก็ คิดว่าแบบว่าอยาก อยากใช้ชีวิตด้วยกันแบบว่าจริงจัง ก็เลยแบบควรแต่งงานกันแล้วอะไรเงี้ยครับ
เอาจริงก็มันเหมือนกันนะคะแบบมันเรียนรู้ก็แบบการเป็นแฟนกันมานานแล้วอะมันควรที่จะแบบใช้ชีวิตร่วมกันได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ขอบคุณที่ ที่อยู่ในชีวิต ก็ทำให้ การงานอะไรเงี้ยก็เป็นคนที่ โฟกัสมากขึ้น ครับ ก็ขยันมากขึ้น <laughs> ถ้าไม่ขยันก็จะโดนเขาบ่นๆอะไรอย่างงี้ครับผม
ก็อยากขอบคุณที่ เป็นกำลังใจสำคัญเลยค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนเป็นเป็นเพื่อนอีกหนึ่งคนนะคะเป็นเพื่อนสนิทอีกหนึ่งคนที่ดีมากๆ
รักเธอนะ
อืมรักเธอเหมือนกัน